สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับเซลล์กุ๊บกิ๊บขายดี ใช่ค่ะ เซลล์คนนี้ขายดีที่สุดแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะ แล้วกิฟก็อยู่กับรถที่ใช้งานดีที่สุดด้วยค่ะ รถคันนี้ใช้แล้วรวยนะคะ รุ่นอะไรไปดูค่ะ คันนี้นะคะกิฟอยู่กับกระบะตอนเดียวนะคะ ติดพร้อมคอกซิ่งและช่วงล่างพร้อมวิ่งงานบรรทุก 5 ตันนะคะ พากันมาชมแบบว่าเต็มเต็มตาเลยว่า คันนี้กิฟจัดอะไรให้บ้าง ยัดอะไรเข้าไปบ้างลูกค้า request อะไรมาบ้างนะคะกระบะตอนเดียวคันนี้นะคะ วันนี้เราอยู่กับสี silver ค่ะ สี silver metallic นะคะ หรือที่เรียกกันบ้านๆว่าสีบรอนซ์เงินนั่นเองนะคะ คันนี้ราคาตัวรถนะคะ จะอยู่ที่ 594,000 บาทกิฟจัดโปรนะคะ คอกซิ่งพร้อมวิ่งงานวันนี้นะคะ จ่ายเพียง 19,000 เท่านั้น
แต่ถ้าลูกค้าอยากดาวน์มากกว่า 19,000ได้เลยแล้วแต่คุณสะดวกเลยค่ะ
จะบอกว่าคันนี้นะคะ กระบะตอนเดียวหน้าใหม่นะคะ เป็นแบบนี้แล้วนะคะ วันนี้พาชม เพราะว่าลูกค้าเนี่ยเดินทางมาจากจันทบุรีนะคะ คุณประเสริฐเนี่ยมาแล้วมารอรับรถแล้ว แต่กิฟทำคลิปพาชมก่อน เพราะว่าจะได้ดูกันเต็มๆตาเลยเผื่อใครมองรุ่นนี้อยู่ หารุ่นนี้อยู่และตามสเปคนี้ไหมมาดูด้านหน้านะคะ กระจังหน้าก็จะเป็นสีดำด้านแบบนี้แล้วนะคะ ตัดกับโลโก้นะคะ โตโยต้านะคะ ตัวนี้นะคะเป็นสี silver คือสวยงามตามนี้เลยนะคะ ไม่พอแค่นั้นนะคะ ตัวล้อคู่หน้าค่ะ อันนี้คุณประเสริฐ request ลายเองนะคะ สวยงามมากกับตัวแม็กของ Motor Sport D2 นะคะ ตัวนี้ประกบยางนะคะ เป็นแม็กซิ่งนะคะ ตัวนี้แม็กซิสนะคะเป็นยาง 245/45 R18 นะคะ จะบอกว่าอะไรรู้ไหมลายล้อสวย คือจะบอกคุณประเสริฐเนี่ยแต่งสีรถคุมโทน ตัวรถสีบรอนซ์เงินนะคะ ตัวนี้ออกสีบรอนซ์รมดำสวยจริงๆสวยจริงๆเดี๋ยวเวลาเดี๋ยวดิวเดี๋ยวอย่าลืมถ่ายลงนะตืดลงไปเลยนะ สวยมากคันนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ จะเป็นในส่วนของตัวมือจับนะคะกุ๊กกิ๊บติดตั้งให้เรียบร้อยไม่พอแค่นั้นคิ้วกันสะอาดกิ๊บติดตั้งให้แล้วนะคะ ฟิล์มติดตั้งให้เป็นฟิล์มเซรามิกนะคะ Exaco Ceramic Air ตัวใหม่รับประกัน 7 ปีผ่อนรถหมดฟิล์มยังไม่หมดอายุเลยไม่พอแค่นั้นนะคะ ตัวคอกนะคะ ตัวคอกเนี่ยคุณประเสริฐ request มาเป็นเหล็กผสมเลสนะคะ แล้วก็เป็นสเปค 9 ชั้นครึ่งนะคะ หน้าตาแบบนี้เลย อันนี้กันข้างนะคะ มีมาให้เรียบร้อย ไม่พอตรงนั้นเท่านั้นอ่ะกิฟลืมจะพาไปดูไอ้นี่กันตกข้างหลัง ตัวนี้นะคะล้อหลังนะคะ เป็นล้อบรรทุกโปรนะคะ ตัวนี้ประกบยาง XCD บรรทุกนะคะ ของมิชลินสายบรรทุกรู้อยู่แล้วนะคะ ถ้าเป็นช่วงล่างต้องมิชลิน XCD บรรทุกนะคะไอ้นะดิว เน้นงานโปรนะคะ จะบอกว่างานโปรเป็นงานคุณภาพนะคะ แล้วก็อย่างที่กิ๊บบอกค่ะ เลือกคุณภาพให้ลูกค้าทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะอะไรไม่ว่าคุณจะอยู่จังหวัดไหนนะคะ เรามีศูนย์บริการรองรับให้ทุกที่เลยอ่ะมา เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวคอก9ชั้นครึ่งนะคะ จะมีคาดหลังมาให้ด้วยนะคะ จะเป็นแนวนี้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะก็คือเป็นเลสผสมเหล็กนะคะ งานดีมาก อย่างคันที่แล้วเนี่ยเจ๊ปุ้มนะคะ เป็นคอกเสมอเก่งนะคะ คอกเนี่ยสามารถทำได้หลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเนี่ยคอกของคุณประเสริฐเนี่ย9ชั้นครึ่งเนาะแล้วก็เป็นคอกของเจ๊ปุ้มเนี่ยเป็นคอกเสมอเก่ง ลูกค้าชอบแบบไหน request มาได้เลยนะคะ ตัวนี้ยังไม่พอกิ๊บพามาดูช่วงล่างค่ะ งานช่วงล่างวันนี้เป็นงานช่วงล่างบรรทุก 5 ตันนะคะ คุณประเสริฐเลือกเป็นงานโปร นะคะ แล้วก็เป็นโทนสีแดงสวยงามมากนะคะโช้คก็เป็นโปรค่ะ ทุกอย่างเป็นงานโปรหมดนะคะกุ๊กกิ๊บนะคะ จะบอกว่าช่วงล่างบรรทุก5ตันงานโปรไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนนะคะกิ๊บจัดงานคุณภาพให้เท่านั้น ไม่พอแค่นั้นกล้องหลังนะคะ ติดตั้งให้ด้วยอยู่ด้านนี้นะคะ ของเจ๊ปุ้มเนี่ยช่วงล่างโปรเนี่ยจะบอกว่าแหนบสีเพลาอะไรเนี่ยโช้คเชิร์กเลือกได้นะคะ ของเจ๊ปุ้มสีเหลือง วันนี้คุณประเสริฐเลือกสีแดง ชอบสีไหนเลือกสีนั้น สวยทุกสีจะบอกแบบนี้นะคะ กล้องไปแล้วใช่ไหมเมื่อกี้อยากโชว์กล้องแถมกล้องบันทึกหน้าหลังให้ด้วยนะคะ ตัวนี้อ่ะทีนี้กิ๊บจะบอกว่าเอ้ยของคุณประเสริฐอ่ะดามกระบะด้วยนะคะ ลูกค้าดามกระบะบนล่างงานดามกระบะอยู่ด้านในแล้วนะคะ มองไม่เห็นแต่จะบอกว่ากิ๊บมีทำให้หมดครบทุกอย่างเลยคือจบที่กิ๊บที่เดียวเท่านั้น ดิวว่าไง อ่ะดิวมีคำถามถามได้นะหรือลูกค้าทางบ้านถามมาถามได้เลยโอเคแล้วก็ตัวนี้นะคะอย่างที่กิ๊บบอกค่ะ ตัวงานของล้อกระทะผ่าบรรทุกนะคะเราจะเน้นเลยนะคะตัวนี้ว่างานคุณภาพของเรางานโปรค่ะเห็นไหมคะสติกเกอร์โปรไม่พอตัวครอบล้อนะคะตัวนี้ก็จะเป็นตีตามมาเลยนะคะว่าเป็นของแท้เท่านั้นนะคะ ใครเป็นแบบแนวช่วงล่างรู้อยู่แล้วว่างานโปรงานดีกิ๊บเลือกแต่งานดีเท่านั้นแน่นอนนะคะยังไม่พอเดี๋ยวกิ๊บพาไปดูข้างใน ตัวภายในนะคะตัวนี้นะจะได้เป็น เบาะหนังนะคะมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับอันนี้แล้วก็ตัวหัวเบาะนะคะเป็นตัวใหม่เนี่ยจะเป็นหัวเบาะรีๆแบบนี้นะคะทรงสปอร์ตออกแนวซิ่งไปเลย แล้วกิ๊บนะคะติดกระจกเพิ่มให้ลูกค้าเนี่ยค่ะเป็นกระจกเป็นตัวกล้องนะคะลูกค้าเนี่ยไหว้รถเรียบร้อยแล้วนะคะได้เลิก 9:09 น.ก็จะบอกว่าเนี่ยค่ะเข้าเกียร์ถอยขึ้นเลยหรือจะเป็นกล้องหน้าคือแสดงให้ที่หน้าจอเห็นเด่นชัดเผื่อบางทีลูกค้าขนทุเรียนแล้วมองไม่เห็นข้างหลังก็ปลอดภัยมีกล้องหน้าหลังด้วยนะคะคันนี้คุณประเสริฐเลือกเป็นเกียร์ธรรมดานะคะตัวนี้ขับขี่ง่ายกำลังเยอะขับแล้วรวยแน่นอนค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะกุ๊กกิ๊บพาชมเรียบร้อยแล้วกับคันนี้นะคะคุณประเสริฐจากจันทบุรีนะคะจัดล้อ สีเดียวกับตัวรถไปเลยจัดเซ็ตคุมโทนสุดยังไม่พอนะคะช่วงล่างบรรทุก5ตันจัดแหนบจัดโช้คโทนแดงอีกนะคะแล้วก็คอกนะคะ9ชั้นครึ่ง request มาแบบไหนได้แบบนั้นแล้วคุณลูกค้าทางบ้านล่ะคะชอบสเปคนี้หรือเปล่าคะถ้าชอบโทรมานะคะกิ๊บจะบอกว่ามาที่กุ๊บกิ๊บจบครบที่เดียวจบเลยเอารถไปรวยได้เลยอ่ะขับไปทำมาหากินไปรวยได้เลยคุณประเสริฐไม่ไปไหนแล้วนะออกไปปุ๊บไปขนทุเรียนปั๊บเลยนะคะบอกพี่กุ๊บกิ๊บผมจะเอาไปรวยเลยวันนี้เลย เบอร์กิ๊บนะคะ 090-9859807 นะคะเบอร์กุ๊บกิ๊บมีเบอร์เดียวเท่านั้นนะคะโทรมาเถอะค่ะไม่มีผิดหวังแน่นอนเน้นโทรนะคะคุณประเสริฐมารอกิ๊บด้านในแล้วนะคะแล้ววันนี้ของฝากเป็นอะไรไปดูกันที่คลิปหน้านะคะ เมาส์มอยคุณประเสริฐจันทบุรีอิจฉาแน่นอนเดี๋ยวลุ้นกันว่าได้ไหมทุเรียนวันนี้ถ้าไม่ได้นะ เอาโรตีสายไหมคืนโอเคไปค่ะ